น้ำลดน้ำเริ่มท่วมเอ่อเริ่มแช่เริ่มขังนะครับ
ฮะ ฮะฮะฮะ
แล้วก็เริ่มเน่าเนี่ยนะครับ
ฮะ
องค์การเภสัชกรรมก็ใช้จุลินทรีย์นะครับ จี พี โอ Clean ที่วางไว้อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ
เป็นเป็นผงนะฮะ
ครับเป็นจุลินทรีย์อันนี้เป็นชนิดผงนะครับ
ขออนุญาต ขออนุญาต
เรามี
โชว์นิดนึงขออนุญาตโชว์นิด
เรามีชนิดน้ำด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ชนิดน้ำด้วย
แต่ไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีลูกบอลนะ
ก็ไปช่วย ครับครับไม่มี ครับ
ก็ก็ไม่สนุกนะไม่ได้ขว้าง
เราใช้พ่นนะฮะ
ใช้ผง
ใช่ครับฉีดพ่นครับ
จี พี โอ Clean นะ
ครับ
อันนี้ไม่ขายนะ
ครับ
อันนี้แจก
ครับ
แจกไปตามไหนฮะเนี่ย
เราให้ตามหน่วยแล้วก็ตามชุมชนนะอาจารย์ต้องไปออกตามชุมชนว่า
อ่าฮะ ครับครับ
ชุมชนเนี้ยมี ปัญหาของน้ำ
อ๋อ
เน่าเสียจริงนะครับ
ครับครับ
เรามีหน่วยอยู่หลายหน่วยเลยนะครับอาจารย์ ที่บางกอกน้อยเนี่ยเราร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ไปช่วยบำบัดเรื่องน้ำเสียเนี่ยครับในชุมชน
ครับครับ ชุมชนเยอะมากตอนนั้น
สี่สิบ กว่าชุมชนครับครับสี่สิบกว่าชุมชน
สี่สิบสามชุมชน อ๋อลงลงไป ทำให้ดูเลยใช่ไหม
ช่วยบำบัดเลยครับ
ไปไปลงมือช่วยเขาเลยนะฮะ
ทำให้เลยครับทำเลยทั้งแจกแล้วก็
อ่า
ดูแลให้ด้วยครับ แล้วก็อย่างที่นนทบุรีอีกหลายที่ครับอาจารย์ครับ
ฮะ
อันนี้คือช่วงที่น้ำเริ่มเริ่มเริ่มลดนะฮะแล้วก็เริ่มเน่าเน่าเสียครับอาจารย์
คปภก็ได้ไป
ก็ได้ไปส่วนหนึ่งครับ
ได้ไปส่วนหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ขณะนี้น้ำลดแต่ก็ยังท่วมขังอยู่ถ้าประชาชนเดือดร้อนจะขอความช่วยเหลือ องค์การเภสัชกรรม ทำได้ไหมครับ
ครับก็ติดต่อมาที่ call center ขององค์การเภสัชกรรมนะครับหนึ่งหนึ่งหกสี่แปดครับอาจารย์ครับ
call center เบอร์ไหนนะ หนึ่งหก call center หนึ่งหกสี่แปดนะครับถ้าชุมชนไหนยัง น้ำยังท่วมขังอยู่แล้วมันเหม็นแล้วมันก็ เน่าเสียด้วยนะฮะก็โทรมาได้หนึ่งหกสี่แปดถ้าเผื่อทางองค์กรยังมีอนุเคราะห์อยู่ก็จะได้ ส่งไปช่วยนะครับอืม เอาเข้าจริงพอเดือดร้อนขนาดนี้องค์การองค์กรเภสัชกรรมก็ต้องเหนื่อยมากนะฮะต้องต้องลงไปทุกด้านทั้ง
ครับ ครับ
ยาทั้งบำบัดน้ำเสียทั้งอะไรแม้กระทั่งยา
เราเคยออกที่ธรรมศาสตร์เนี่ยช่วงที่อยุธยา อพยพมาใหม่ๆนะครับ
ฮะ
เราไปตั้งครัวด้วยอาจารย์
ที่ธรรมศาสตร์อ๋อที่เป็นศูนย์
ครับสามมื้อเลยครับ
ที่รังสิตนะนะ
ใช่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับเราไปออกเป็นตั้งครัวที่ปรุงอาหาร
อ๋อ ฮะ
ดูแลผู้อพยพเลยครับอาจารย์
ฮะฮะ
นอกนั้นเราก็ยังมีส่งข้าวสารอาหารแห้งไปตามศูนย์อพยพต่างๆครับก็
ครับครับ
ยุ่งเรื่องผลิตยาให้เพียงพอด้วยแล้วก็จะมาเหนื่อยยุ่งกับเรื่องของการดูแลด้วยนะครับแต่ก็เป็นสุขใจฮะอาจารย์
อ่า
ในความสุขทางใจ แต่ทางกายนี่เหนื่อยพอสมควรครับอาจารย์
ดูเหมือนจะเกินหน้าที่แต่ก็มีความสุขใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปเยียวยามัน
ครับ
เอ่อผมมีความรู้อยู่บ้างว่าบางทีคนป่วยมันไม่ได้ป่วยกายป่วยใจ
ถูกต้องครับ
ถ้าถ้ารักษาจิตใจให้เข้มแข็งแล้วทางกายก็แทบจะไม่มีความหมายอะไร
ครับครับ
ทางองค์การเภสัชกรรมไปช่วยด้านจิตใจยังไงบ้างครับ
หลังน้ำลดแล้วเนี่ยอาจารย์เราก็
อ่า
เริ่มเข้าสู่ระยะ ฟื้นฟูด้านจิตใจนะฮะ cheer up ให้ขึ้นมาสู้ชีวิตใหม่นะครับอะไรที่เสียแล้วเสียเลยนะครับ
ฮะฮะ อ่าฮะ
เราก็ ร่วมกับกรมสุขภาพจิตนะครับกรมควบคุมโรคเนี่ย ไปออกฟรีคอนเสิร์ตอาจารย์ ไปจัดฟรีคอนเสิร์ตที่นครสวรรค์เป็นจังหวัดแรกนะฮะ
อ่า ไม่ไม่ขายตั๋ว
ไม่ครับ ดาราศิลปินนักร้องดนตรีเล่นสดเลยนะครับ แล้ววงใหญ่นะครับพร้อมหางเครื่อง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
พฤศจิกายนที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็ดาราศิลปินก็ชยามิตรชัยพร้อมตลกพร้อมอะไรต่างๆครับก็มีท่านอาจารย์ไพจิตรสุภวารีไปช่วยจัดการ
อ่าระดับชยามิตรชัย อ่าฮะ อ๋อท่านท่านอาจารย์ไพจิตรเป็นประธานสมาพันธ์ศิลปิน
ประสานให้ทุกอย่างครับ ครับเพื่อสังคมนะฮะ
แห่งประเทศไทยฮะก็คอนเสิร์ตก็เติมความสุข
ครับ ก็มี พี่น้องประชาชนมาร่วมงานประมาณ
ฮะ
สองพันห้าร้อย คนฮะ
แล้วแล้วจัด
อุ่นหนาฝาคั่ง
จัดที่ไหนฮะจัดปทุมด้วยใช่
จัดที่หน้าศาลากลางจังหวัด นครสวรรค์นะครับ
ฮะแล้วก็
แล้วก็เดือนถัดมาก็มาจัดที่ปทุมธานี
ปทุมธานี
ก็หน้าศาลากลางเก่า
นี่นี่ก็ย่านอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน
ครับครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามธันวานี้จะจัดที่ใกล้ๆขนส่งนะครับที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยาครับ
บางปะอิน อ๋อ
เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ
แม่วัดอยุธยาไม่ไม่จัดไม่ได้ละเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ย
ครับ ครับ
ดูแลพื้นที่นี้อยู่
ครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมก็มีพี่น้องแรงงานที่
โอ้โห
เดือดร้อนกันเยอะครับ
ห้าแห่ง <laughs> บางปะอินโรจนะ
ครับเดือดร้อนกันเยอะ คนหลายหลายหมื่นคน
ไฮไฮเทคอะไรแฟคทอรี่แลนด์
ถูกต้องครับ
บางว่า ก็จัดที่อีกทีนะนี่ยังไม่ได้จัดเดี๋ยวเอาชัดๆหน่อยวันวันที่ยี่สิบ
ครับอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับที่
สาม สามธันวาคม ที่
บางปะอินนะครับ
บางปะอินสถานที่
ใกล้ๆขนส่งฮะ
ใกล้ขนส่ง
ครับครับ
แล้วก็เวลาฮะ
เวลาตั้งแต่ ไปร่วมงานได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเพราะตอนนี้ฤดูหนาวที่ อากาศหนาวนี่ค่ำเร็วครับอาจารย์
ฮะฮะ
ครับเรามีกิจกรรมก่อนคอนเสิร์ตแสดงนะฮะ
ครับครับ
คอนเสิร์ตจะแสดงประมาณทุ่มหนึ่งครับอาจารย์
ครับครับ
ทุ่มหนึ่งถึง ห้าทุ่มครับอาจารย์
อ๋อ
มี นักร้องศิลปินมากมายนะครับแล้วก็มีของจับฉลากนะครับเป็นเหมือนของขวัญปีใหม่นะครับ
ฮะ ฮะฮะ
หลายร้อยชิ้นนะครับให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานทุกคนฟรีนะครับไม่ต้องมี เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับครับ
ของขวัญที่ว่าคงไม่ใช่จุลินทรีย์มั้ง
อ๋อไม่ใช่ครับอาจารย์ก็มีทั้งพัดลมตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายนะครับที่อาจจะลอยน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ อ่าฮะ
เรามาลุ้นโชคกันในวันที่ยี่สิบสามครับ
มาลุ้นโชค โดยที่มันไม่ต้องซื้อบัตรไม่ต้องเอาตั๋วหางบัตรมาจับฉลากนะฮะ
ครับไม่ต้องเลยครับ
แล้วแล้วท่านจะแจกไงนะฮะ
ก็เราจัดที่นั่ง สามพัน ที่นั่งให้นั่งดูสบายๆนะครับพอนั่งพร้อมปุ๊บเนี่ยนะครับเราแจก
อ่าฮะ
แจกเลขให้เลยครับแจกบัตรให้เลยครับ
อ๋ออ๋อแจกให้
ครับ
ทุกอย่างก็ฟรีหมด
ครับผม
ครับท่านท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับความรู้เต็มอิ่มเลยนะครับจาก องค์การเภสัชกรรมซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ แห่งเดียวของกระทรวงสาธารณสุข ท่านผู้อำนวยการนายแพทย์วิทิตอรรถเวชกุลมาเองเลยนะครับให้ความรู้ทุกอย่างถามอะไรตอบถามตอบไม่ปิดปิดบังเลยนะครับเราก็ได้ทราบว่านอกจากทำเวชเวชภัณฑ์ยา ซึ่งเป็นยาหลักของประเทศแล้วตรึงราคาแล้ว ทำให้คนเข้าถึงยาได้มากขึ้นแล้ว องค์การก็ยังทำอื่นๆด้วยที่เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมเช่นไม่ว่าจะเป็นการบำบัดน้ำเสียการดูแลผู้ป่วยการดูแลผู้ประสบทุกภัยแม้กระทั่งเยียวยาจิตใจอันนี้ถือว่า เป็นงาน เป็นตัวอย่างของรัฐวิสาหกิจในยุคนี้เนี่ยนะยุคไฮเทคนะครับที่ไม่ใช่จ้องจะหาเงินจากประชาชนแต่ว่าคืนกำไรให้ประชาชนด้วยอย่างดีและอย่าง เสมอหน้ากันนะครับ รายการเก่งยกกำลังสามขออนุญาตมอบหนังสือที่ระลึกเป็นการแสดงความขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการคุณหมอวิทิตอรรถเวชกุลครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สอง ห้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า แปด แปด แปด
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปี องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม จี พี โอ องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สอง ห้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า แปด แปด แปด
สนับสนุนรายการโดย
ขอต้อนรับ Merry Christmas and Happy New Year ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของต้นแบบทุนมนุษย์และทุนมนุษย์สร้างได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรายการของพวกเราเนี่ยนะครับจะพยายามแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขสำคัญยิ่งคือการพัฒนาองค์การสอดรับสอดคล้องกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี อีกสามปีข้างหน้าที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจากปัญหาอุทกภัยแล้วก็พยายามดำเนินการเกี่ยวเรื่องการเยียวยาแล้วก็ผลักดันประเทศไทยของเรานำสู่การแข่งขันระดับสากล ทุกท่านครับรายการพวกเราเนี่ยนะครับเราพยายามบ่งชี้บ่มเพาะการพัฒนาเยาวชนสังคมและครอบครัว วันนี้เป็นวันที่ดีงามยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของคริสต์มาสซึ่งถือว่าประชากรทั่วโลกเนี่ยนะครับมากกว่า สองพัน ล้านคนนับถือศาสนาคริสต์แล้วสำคัญยิ่งก็คือวันนี้เนี่ยเราอยากจะเอาความรู้ประสบการณ์รวมทั้งประวัติความเป็นมาของคริสตศาสนาแล้วสำคัญยิ่งคือเราเองก็ผมเองก็เป็นคนคริสเตียนด้วยแล้วสำคัญอีกส่วนก็คือเรามีสิ่งงดงามหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระวจนะที่พระพุทธเจ้าพระองค์เจ้าได้พูดถึงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้ความสุขของคนไทยหายไปไหนนะครับที่ใดมีรักที่นั่นมีสุข ที่ใดขาดรักที่นั่นมีทุกข์ ผู้ใดให้รักผู้นั่นมีสุข ผู้ใดหารัก ผู้นั่นมีทุกข์ บุคคลผู้ใดสร้างสันติผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร สิ่งนี้มาจากมัทธิวนะฮะเป็นข้อที่ห้าหัวข้อเอ่อหัวข้อที่เก้านะครับและสำคัญยิ่งคือเรานำมาจากพระคัมภีร์เราอยากให้ทุกท่านนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลากหลายท่านเลยนะครับพยายามที่อยากจะเข้ามาสอบถามว่ารายการพวกเรานั้นพยายามบ่งชี้บ่มเพาะเกี่ยวเรื่องการพัฒนาคนเราพยายามเอาสังคมเยาวชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของสถาบันการศึกษาตอนนี้นะครับเราอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักไปสัมผัสกับความเป็นมาเป็นไปของวันคริสต์มาสนะครับว่าการเป็นวันคริสต์มาสที่ดีนั้นต้องทำอย่างไรแล้วก็เรามารู้ประวัติความเป็นมาของคริสต์มาสครับ
คริสต์มาส เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง คนทั่วโลกรู้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์ แต่ทำไมพระองค์จึงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อย นี่คือเหตุผลของทั้งปวง
ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างโลก และสร้างอาดัมกับเอวาให้คู่กัน โลกนี้ดีนักในสายพระเนตรของพระเจ้า จนวันหนึ่ง ความบาปก็เข้ามา เมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้า บางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไป เมื่อมนุษย์ถูกแยกห่างออกจากพระเจ้า เราก็ไม่สมบูรณ์ เฮ้อกลุ่ม และนี่คือปฐมบทแห่งข่าวร้ายที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์
World News หนังสือพิมพ์ที่ชาวโลกต้องอ่าน
ผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิด
อาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า บาปครั้งแรกของมนุษยชาติ
อาดัมโดนรวบซัดทอดอีฟหลักฐานมัดดิ้นไม่หลุด
เผยงูร้ายอยู่เบื้องหลังเสี่ยมโลกป่วน
ลูกของอาดัมกับเอวาฆ่ากันตายคดีฆาตกรรมรายแรกของโลก
World News ฉบับเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน
น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตายเกลี้ยงมีเพียงบนเรือโนอาห์เท่านั้นที่รอด
บาเบล ตึกสูงเหยียดเมฆถล่ม ทั่วโลกปั่นป่วน เหตุคุยกันไม่รู้เรื่อง
ข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลกยาวนานหลายพันปี ทำไงล่ะทีนี้
แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิด ข่าวดีก็ถูกส่งลงมายังโลกนี้ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาบังเกิด เพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมายังโลกนี้
ฤทธิ์อำนาจของพระผู้สูงสุดจะปกป้องเจ้า บุตรที่เกิดมาเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้า
บุตรของพระผู้เป็นเจ้าเหรอ
มารี เจ้าดูอลิซาเบธญาติของเจ้าสิ แม้ชราแล้วยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชาย เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าทำไม่ได้
ดาวดวงหนึ่ง จะจรัสแสง จากดินแดนจากอิสราเอลใช่ไหม พระผู้ไถ่องค์ใหม่จะมาจุติในช่วงชีวิตเรา
ท่านลองดู มีดาวดวงหนึ่งเคลื่อนไปสู่ดาวที่พวกโรมันเรียกว่าดาวจูปิเตอร์
จงชื่นชม จงชื่นชม จงยินดี เราได้นำข่าวอันน่ายินดีมาสู่เจ้า วันนี้ณเมืองกษัตริย์ดาวิด พระบุตรแห่งความอยู่รอดได้ถือกำเนิดแล้ว
และในคืนคืนนั้น ข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึง พระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในรางหญ้าเล็กๆ เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุข เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหน หรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม
Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ.
คริสต์มาสจึงเป็นวันที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้า
And flood,
ที่ลงมาเติมเต็มให้เรามีชีวิต
hills and plains,
และสมบูรณ์ ด้วยการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้ง
repeat sounding joy, repeat a sounding joy,
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์
sounding joy.
ขอบพระคุณพระเจ้าครับ และนี่คือเหตุผลที่มีวันคริสต์มาส
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a